สวัสดีครับบุญญธรนักรงครับ
สวัสดีค่ะณัฐยาทองศาสตร์ค่ะมีนค่ะ
ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอบรมหลักสูตรอะไรเอ่ย
หลักสูตรนะคะการฝึกยกระดับฝีมือสาขาการติดตั้งและบำรุงรักษากล้องวงจรปิดค่ะ
ครั้งนี้นะครับเป็นการอบรมครั้งที่ 4 ของประเทศไทยนะที่จังหวัด
ระยองค่ะ
ระยองครับ
แล้วในวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ขอรับหน้าที่พิธีกรภาคสนามด้วยเพื่อที่จะสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้เข้าร่วมอบรมในงานวันนี้นะคะว่าหลังจากที่ได้รับความรู้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
เมื่อวานมีการอบรมแล้วเนาะเป็นผมเองนะครับเป็นภาคทฤษฎีนะครับ
ใช่
แล้วก็มีภาคปฏิบัติอยู่ประมาณ3ชั่วโมงของเมื่อวานนะการเข้าหัวมีสนุกสนานมากมีกิจกรรมให้เล่นคลายเครียดมีความบันเทิงนะครับ
ใช่
ก็เราก็มาฟังความรู้สึกนะครับของผู้เข้าอบรมในวันที่2กันบ้างนะครับเราอบรม2วันนะครับ รวมถึง18ชั่วโมงเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะครบหลักสูตรแน่นเลยทีเดียว
นะครับ วันนี้สัมภาษณ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เช้าๆอย่างนี้นะครับเห็นเดินมาพอดีเลยนะครับก็เรียกมาสัมภาษณ์หน่อยน้องมินไป
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้คุณพี่นะคะอยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ เกตแก้ววงเจริญนะคะจากร้านเจริญวิศวกรรม
อืมค่ะมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชลบุรีนะคะอยู่แถวศรีราชา
อ๋อแต่วันนี้มาขับรถมาถึงระยองเลยนะคะค่ะอยากสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงคะที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้อะค่ะ
อ๋อรู้สึกดีมากแล้วก็ข้อมูลที่ได้เนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วจากสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะเราก็ได้รู้
ค่ะ ค่ะ ใช
เพิ่ม่เติมเหมือนมันไปต่อยอดได้เลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็คือว่างานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าผู้หญิงก็ทำภาคปฏิบัติกันคล่องแคล่วมากเลยภาคปฏิบัติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ วิทยากรเขาก็สอนดีนะคะเขาสอนเป็นขั้นเป็นตอนว่าอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเกิดอย่างนี้มันมีปัญหานะแล้วพอทำเสร็จแล้วเอาไป test นะถ้ามันมีการกระตุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือใช้ไม่ได้ละมันไม่ดีเข้าสายไม่ดีเนาะ
ค่ะค่ะถ้าสุดท้ายนี้นะคะมินก็ขอให้นะพี่นะคะช่วยฝากอะไรคำเชิญชวนแก่ผู้เข้าร่วมที่จะอบรมครั้งต่อๆไปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ขอเชิญชวนมากันเยอะๆเลยนะคะสำหรับท่านที่จะต่อยอดหรือว่าคือหนึ่งไม่มีความรู้เลยเนี่ยทางด้านวิทยากรก็ให้ความรู้อย่างคือเต็มฮะเต็มเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ประทับใจอะนะเพราะว่าคือไปอบรมมาบางที่เราก็ยังเนาะแต่อย่างเงี้ยคือได้ความรู้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างแน่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาร่วมอบรมแล้วก็ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งแล้วเนาะนะครับอย่างนี้แล้วกันสัมภาษณ์เลยแล้วกันสัมภาษณ์ความรู้สึกเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อพี่พรทิพย์ค่ะ
นามสกุลอะไรฮะ
ค่ะชื่อเล่นเรียกพี่น้องก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่จะจำพี่หรือน้องดีฮะ
เป็นพี่เป็นน้องได้หมดเลยพี่อะ
อ่า มาจากบริษัทอะไรครับเนี่ย
มาจากบริษัทอะไรคะ
<laughs> Smart Tech Solution ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับสมาร์ทเทค
ที่ระยองเรานี่แหละ
อ๋อเป็นคนพื้นที่ใช่
คน พื้นที่
คนพื้นที่เลย
นับว่าเป็นพื้นที่แล้วมาอยู่20กว่าปีเนาะ
20 กว่าปีแล้วพื้นที่แล้วอะไรล่ะครับพี่ นะครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากมินอยากรู้อะค่ะว่าความรู้สึกที่มาอบรมในวันนี้ค่ะ ภาคปฏิบัติเมื่อวานด้วยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะความรู้ที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง
ต้องเรียกว่าความรู้ที่ได้รับเนี่ยจากพื้นฐานพี่เนาะส่วนใหญ่คือพี่จะเน้นขายมากกว่าเน้นงานช่างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ก็ประทับใจแล้วก็มีความรู้เพิ่มในเรื่องของงานช่างเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กล้าที่จะเผชิญหน้ากับลูกค้ามากขึ้นเพราะว่าเรามีความรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เห็นเมื่อวานเข้าหมอ BNC ขมักเขม้นมาก
เออนะครับ
<laughs> ใช่ใช่อยากรู้มากว่างานช่างเขาสไตล์ช่างเนี่ยมันต้องเข้าหัวยังไงอะไรยังไงตอนนี้โอเคละ
ใช่มีประโยชน์
อืม
สมมติมีประโยชน์มาก
มากเลย ใช่
นี่เข้าอบรมครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ
ถ้ากล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักการหลักเกณฑ์เลยเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเอางี้
ครับ ครั้งแรกครับท่านผู้ชม
เป็นแบบเป็นหลักการนะคะถือเป็นครั้งแรกใช่ใช่
เออครั้งแรก เนื้อหาเป็นยังไงครับภาคทฤษฎีนี้ตั้งแต่เมื่อวันแต่เช้าจนเย็นเลยหลับบ้างไหม
ก็ ไม่หลับไม่หลับไม่หลับพี่ไม่หลับพี่ชอบวิทยากรหมดเลยอะไรเงี้ยพร้อมเนื้อหานะคะเนื้อหาที่บรรจุมาเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆนะคะก็คือ
ไม่หลับไม่หลับเลยนะ เออ เออครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
ให้ความรู้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานแรกๆของคนที่แบบอาจจะไม่มีความรู้เรื่องกล้อง
อืม
ค่ะ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยให้พื้นฐานได้ดีมาก
ครับครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็มาแน่นตรงเรื่องปฏิบัติด้วยอะไรด้วยค่ะ
ปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ถือว่า perfect เอางี้
ก็ ครับผม
งั้นเดี๋ยวอยากจะให้ฝากเชิญชวนรุ่นต่อๆไปให้เข้ามาร่วม
ค่ะ
เออ
อบรมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับการอบรมของ Hikvision นะคะค่อนข้างที่จะ perfect นะคะแล้วก็พวกเกี่ยวกับการทีมการติดตั้งหรือไม่ติดตั้งนะคะถ้าอยากจะเรียนรู้เนี่ยอยากให้ร่วมเข้ามาอบรมกับทางทีมงานนะคะเพราะว่าทีมงานเนี่ยมีความรู้ค่อนข้างที่จะสูงค่ะอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมงานกันนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ อ่า
ค่ะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่าครับ